เดียวปู่ น่าจะสนใจพุทธวจนะเป็นคำพูดจากพระโอษฐ์ ของตถาคตนะครับเอาละสิงานนี้ อ๋อก็ท่านโต้ตอบภายใน ในบ้านของลุง เป็นเพื่อนฝูงกันเนาะ ก็คอมเมนต์คอมเมนต์นั่นนะท่านก็โอเคเจรจากันไป ไอ้ส่วนทางฝั่งลุงเป็นต้นทางใช่ไหมล่ะดูคลิปนู่นนี่เราก็ดูการแชร์กันก็ดีเหมือนกันตรงนี้นะ ลุงถือว่าเป็นต้นทางในการเผยแพร่เผื่อแผ่แบ่งปันที่ท่านได้รับโอเคนะถือว่าต้นทางนะเอาละกลับมาถึงตรงนี้ คุณปุโรหิตโอเครับทราบตรงกันนะ คำว่าพุทธวจนะ มันแปลก่อนได้ไหมเนี่ย เอาคำว่าวัจนะคำเดียวมาพูดก่อน วัจนะเนี่ยมันแปลว่าภาษาเท่านั้นเองครับท่าน ภาษามันก็มีภาษาพูดเหมือนท่าน เหมือนท่านเขียนมาภาษาพูดภาษาเขียนท่านเขียนมาแล้วลุงก็พูดโต้ตอบเนี่ยภาษาพูดกับภาษาเขียนโอเคไหมครับกับภาษากายภาษาใบ้ภาษาใบ้ แค่นี้เอง แค่นี้เองเนี่ยเพราะฉะนั้นคำว่าพุทธวจนะก็คือว่าพุทธะ แสดงภาษามาทั้งการพูด dialogue อ่า face to face one by one หรือว่า one by world wide web ประมาณนั้นนะ โอเคไหมครับคือตรงนั้นต้องออกจากปากพระพุทธเจ้าโดยตรงนะแปลว่าต้องไปนั่งหลับหูหลับตาฟังนะว่าอ้าปากฟังนะ อันนี้พุทธวจนะในตลาดสดตลาดแห้งในบ้านเมืองเราเนี่ยมันไม่ใช่ ถ้าใช่ถ้าเข้าถึงเนี่ยเอา ถามเลย ท่านเข้าถึงระดับไหน สี่สี่ระดับ โสดาสกทา อานา และ อรหันต์ ต้องขอโป๊กเลย ให้มันรู้ไผเป็นไผไปเลย ไม่ใช่ยกแม่น้ำทั้งห้าค้นคว้าเก่งจำได้แม่นแล้วก็ แล้วก็อะไรล่ะ หาวิธีการให้ผู้ประทานคนเดินตาม มากจนเกินเหตุเกินปัจจัยหรือไม่ ลุงไม่ใช่อิจฉานะ หน้าวันนี้ต้องถามดื้อๆแล้วเข้าถึงกี่ เปอร์เซ็นต์ประมาณนะครับพระธรรมนะที่ว่าเนี่ย โอเคไหมเนี่ยถ้าถ้าท่าน ไปเจอนะฮะท่านเอาคำพูดลุงเนี่ยไปถามดูซิแล้วท่านตอบว่าไงท่านตอบว่าเป็นฉะนั้นถามลุงลุงตอบว่าไงมันจะได้มีการคอมแพร์กันไงมันจะรู้ไผเป็นไผไงไม่งั้นก็ อ่ามันก็ลอยไปตามพุทธวจนะตามตลาดสดตลาดแห้งถามว่ามันไม่ผิดหรอกครับแต่ จริงแท้ มันต้องรักษาตัวเองได้อ่าแล้วก็รักษาผู้อื่นได้ด้วยนี่คือของจริงครับท่าน เอ๊ะลุงยกตนข่มท่านหรือเปล่าวะเนี่ยขออภัยครับท่าน จบไปแล้วกันเนาะ Thank you บริษัทที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานนะครับ